ขอบคุณค่ะ
สอง
อะไรเอ่ย
อะไรนี่
ดูซิพี่แทมอะไรเอ่ย
ไม่เหมือนผ้าเลยแม่
โอเค
ช่วยพี่ปาทำหน่อย
ไม่ค่อยรกเลยค่ะ
มันตรงแรกๆตรงหรือว่าตรงไหนก็ตาม ไม่ตากลองจับตรงนี้สิมันเหมือนผ้า
โอ้โห
มันเป็นผ้าไง
ขอดูข้างหน้าหน่อยค่ะ มันเอาไว้ทำอะไรคะเนี่ย
ไม่รู้
เอาไว้บวกเลข
ไหนดูซิ สองคนพี่น้องช่วยกันซิตกลงคืออะไรลูก เขาให้บวกเลขเลยลูก หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับ
เสร็จแล้วแม่
ไม่รู้
สอง
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับ ไม่รู้ เดี๋ยวส่งไปเรียนนับเลขใหม่
สี่บวกห้าได้เก้า
ไหนคะหันมาดูค่ะ โอเค เก่งมาก
เป็นสูตรคูณได้ด้วยนะ
น้องหัวทำไมนี้เอาออกไม่ได้
แชมนี่ดูแม่แนนทำให้
มันเอาออกไม่ได้
ให้แม่แนนเป็นคนตั้งแชมเปญเป็นคนตอบมา
อ่ามา
มา
แป๊บหนึ่ง อย่าอู้งาน
นั่นคือขอทำมั่วๆเองนะนะ
ทำมั่วๆ
ไหนขอดูสิสมกระซิบกระซิบกระซาก
ไหนแชม
กระซิบกระซาก
มาแม่แนนตั้งโจทย์ฮะ
แม่แน น น้องเชอจะให้แม่แนนตั้งให้
ได้ เดี๋ยวแม่ทำแบบยากๆให้แชมก่อน
ค่ะแม่แนนตั้งโจทย์แล้วค่ะ
เดี๋ยวเอาออกมาก่อนนะ
ชักอะ
ไหนดูสิ
ว่ามันเป็นเลข
ติ๊กตอกติ๊กตอกภายในหนึ่งวิ
มันเป็นเลขสองหลัก
เก็บไม่ได้
สองวิ
เดี๋ยว
ไหนแม่แนนตั้ง
ไม่
ดู
ตอบว่า
ได้
ดู
ไม่นี่โอ๊ย
ดูก่อนก่อน
ลืมว่าจะบอกคำตอบ
ช่วยกันอาออกเหรอ
อันนี้คูณนะ
เออนั่นอาจารย์
ห้าคูณสองเท่ากับ
มันจะ
ตอกท่องไม่สคูณค่ะ
จะหมดแล้วก็เรียน
เท่ากับ
ถูกต้องเก่งมาก
วันหลังก็บอกต้องตรงมันซะก่อนนะ
นับได้ด้วย
ต้องตรงก็จะตรงไปมัน
อืม
นับแบบนี้
ตัดล่างโอเคไหม
นับแบบนี้
พี่บอกกันเนี่ย
จ๋า
แม่เริ่ม
อ่ามาคนนี้บ้าง อ่าให้แม่แนนเป็นคนตั้งโจทย์
เริ่ม
มาน้องเชอมา
มาปวดจากพี่
มีสอง
พี่พี่โปรด
มาเอาโจทย์มา เอาโจทย์มา
พี่โปรดกับน้องเธอส้มตำ
ยาก
เยอะไหม
ไงลูก
ที่มันไม่เอาจานให้กินไม่ได้
เอาโจทย์มา
อืม
เอ้ามาปวดเล่นตัวนี้เลย พี่แชมไม่เล่น
เอาให้หน่อย
มาอ่ะ ว้าวว้าว
แม่แม่ตั้งโจทย์
มาเราพี่จะทำเองเราพี่จะทำแบบโม่ๆเลยอะ
แม่ตั้งโจทย์
ตั้งโจทย์ให้มาโปรดนะ
ทำมั่วๆได้ไงล่ะ แล้วจะแล้วจะแข่งกับใครอ่ะ แล้วคำตอบมันจะถูกไหมล่ะคะ
อ้าวไม่อยากเล่นอ่ะ
ก็ทำแบบโม่ๆสิ
อ่ะตอบมั่วๆเลยเหรอ
ได้สิ
ใช่เหรอคะ
อยากแข่งกับพี่บอด
จะแข่งกับพี่โปรดได
บอดมาแข่งกัน
้
อ่ะ
มัน
เอามาโปรดตอบ
อ้าว
บอดแข่งกัน
จะโปรดไม่ได้ตั้งอะไร
ต้อนรับต้อนรับนี่ไง
บอดแข่งกันเดี๋ยวบอดอาออกให้บอดก่อน
นี่ไง